ที่ดินน่าลงทุนเหมาะแก่การสร้างที่พักอาศัย จะแบ่งซื้อหรือซื้อเหมาเพียงตารางวาละ เก้าพันเก้าร้อย จังหวัดเชียงรายนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดนสสี่จรวม ยี่สิบเอ็ด ไร่ สอง งาน สี่สิบเจ็ด ตารางวา ที่ดินตั้งอยู่ตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นย่านชุมชนนะครับ ไม่ไกลจากตลาดน้ำรัดและตลาดบ้านใหม่มากนักนะครับ ตลาดน้ำรัดและตลาดบ้านใหม่ก็ถือว่าเป็นตลาดที่มีความเจริญนะครับ คนจับจ่ายใช้สอยกันเยอะเลยนะครับ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากที่ดินแปลงนี้มากนักนะครับ ห่างจากสถานีตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย สามจุดหก กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายเท่าไหร่เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะแก่การสร้างหมู่บ้านจัดสรรมากเลยนะครับ เพราะว่าปัจจุบันรอบบริเวณมีแต่หมู่บ้านจัดสรรขึ้นอยู่เต็มเลยนะครับ ความกว้างของถนนทั้งข้างหน้าที่ดินและภายในที่ดินที่เราแบ่งไว้กว้าง แปด เมตรนะครับ ที่ดินแบ่งไว้แล้วขั้นต่ำแปลงละ สอง ไร่นะครับ ใครที่ต้องการซื้อผ่อนสามารถผ่อนได้กับเจ้าของที่ได้โดยตรงเลยนะครับ หรือใครสนใจจะซื้อยกแปลงก็สามารถพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของที่ได้โดยตรงเลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมดูได้ที่หัวข้อคลิปหรือใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ